เอาแล้วนะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับ น้องก้อนทีวีครับซึ่งวันนี้เรามาเล่นเกมนะฮะ Rov หรือ Realm of Valor นะ นี่ฮะ ซึ่งหลายๆคนก็คงได้รู้จักและเล่นกันแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมา เล่นตัวที่ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นมากนะแต่เรา จะลองไปเล่นกันนั่น ก็คือนะ ช้างฮะ มันชื่ออะไรเนี่ย ชักก้าชักหน้า ชูก้าไม่รู้ฮะ เรียกมันช้างเลยฮะเพราะมันเป็นช้างฮะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยฮะ เราจะไปเล่นอยู่คนเดียวนะฮะ ซึ่งใครเล่นก็เพิ่มเพื่อนผมมาได้ฮะ เราจะได้มาเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราลอง เอาตัวช้างนะอุ๊ย มีผู้หญิงมาเล่นด้วยครับแต่ไม่ใช่ข้างผมนะ รูปโปรไฟล์น่ารักมากครับ เชฟ เขาเล่นตัวอะไรเนี่ย ไม่กดครับ มีคนนึงไม่กดครับ แบบนี้จับคู่ใหม่ละโอ้ ไงฮะ ผู้หญิงฮะ เกมนี้ก็ผู้หญิงเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ เพราะเป็นเกมที่ น่าจะโปรโมทอย่างดีเลยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นช้างกันนะ ซึ่งช้างตัวนี้ฮะผมก็งงนะที่มันเป็นตัวแทงนะแต่มันเป็นสายเวทครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นกายภาพนะ แต่มันก็มีเวทอยู่อะซึ่งช้างตัวนี้ก็เป็น สายเวทนะนี่ดูทีมแล้วครับ มีไวโอเลต แมนเฮลซิงตัวพิษ ยอนอ้าว โอ้โหเปลี่ยนใหม่กันหมดเลยครับ นี่ เป็นไงครับ แท้ง2นะฮะ อ้าวโอเคครับ แท้ง2 carry 2 mage 1นะครับ มาดูกันเลยครับ ทีมนี้จะเป็นยังไงฮะ การเล่นช้างในรูปแบบของผมนะ จะโหดไหมนะ คุย ดูทีมเขาครับ โอเคก็คล้ายๆเราเลยฮะ เหมือนกันเลยฮะเนี่ย ยอน แวนเฮลซิงไวโอเลตไวโอเลต mage มี fighter คนหนึ่งนะ ทีมเขาครับ เราจะ เกมนี้ครับเราจะไม่เอาช้างเป็น ตัวแทงมากนะเราจะ เอาแบบให้มันมี damage สู้กับเขาหน่อยนะ ดูครับเราจะเป็นยังไงฮะลองไปดูกันเลยฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมเกมอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ มายังเอ่ย ช้างน้อย โอเคมาปุ๊บผมจะออกรองเท้าแล้วก็อัพ skill 1คือ skill ล่างนะฮะ แล้วเราก็จะไปเลนล่างกันฮะดูว่ามันวิ่งเร็วมากครับ เฮ้ย ทำไมให้แท้งมาอยู่กับแท้งเนี่ยบ้าป่ะ เฮ้ย
Waiting is our strong suit.
บ้าไปแล้ว แล้วให้ผมยืนเลนคนเดียวด้วย อ้าวทำไมแวนไม่เล่นครับ
The Great One dreams of oblivion.
เดี๋ยวเราลองมาดู skill ของช้างกันนะฮะ skill แรกนะฮะ เป็นการเรียกคลื่นพลังงานนะ แล้วก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามครับเมื่อโดนนะฮะ จะทำความเสียหายเป็นเวทนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็ ลดความเร็วคือ slow ศัตรูนะฮะ2 วินาทีครับ ส่วน skill ที่2นะฮะ เป็นการสั่นทั้งร่างกายนะ แล้วก็สร้างความเสียหายนะเวทนะฮะ แล้วก็ ลดอะไรลดเวลาเคลื่อนที่นะ slow ครับ5 วิอะถือว่านานตัวนี้เป็นตัวที่ gank ได้ดีครับเป็นเหมือน support ให้เพื่อนนะ นี่แน่
Is our strong.
ตัวนี้ก็ค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะ เราจะเอามามันมาเป็น damage บ้างฮะ เขาแอบอยู่ในพงหญ้าหรือเปล่า เนี่ยดูว่า เนี่ยจะทำให้เขาวิ่ง slow อะ อุ้ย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  เกิดการ lag นิดนึงฮะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนว่าแล้ว เนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนช่วยนะ โอ้ย โชช่ำ อ้าว ไป โอ้ยเรา แบบนี้มีแบบนี้มีแบบนี้เจ็บโอเคครับ ฆ่าได้1ตัว นี่แน่ สวยนะ เอาละส่วนอันติของมันนะ มันจะเรียกคืนพลังงานนะ ปกป้องนะครับ แล้วก็จัดบัฟทั้งหมดนะ ถือว่า ตอบโจทย์นะ เวลา เหมือนตัวยืนให้เพื่อนนะฮะ ซึ่งแรกๆนี่เราจะไม่ค่อยมี damage นะ แถม mana น้อยด้วย นี่แน่ ให้เขามาเหรอนะ
Welcome us. Welcome eternity.
นี่แน่ ให้มันยิงไปเลย ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บ
An ally has been defeated.
อาจารย์เฮ้ย แวนมาไงนะ โอ้โห แวนเอ้ย แวนมาไม่พูดไม่จานะ แบบนี้มีเจ็บครับ ไฟไหมล่ะ ไฟไหมล่ะ มาดิ มาดิ ช้างแต่แจ๋ว โอ้โห โดนครับผม ไม่ไหวนะ ไม่เป็นไงฮะ เราฆ่าได้ตัวหนึ่งครับ เสียตัวหนึ่งนะ เราตีสู้เขาไม่ได้ครับ เน้นที่ skill เอานะฮะ ตัวนี้ตีเบามาก เป็นตัวแทงนะ โอเค ก็ 4 นาทีแรกไปแล้วนะฮะ โอเคครับ ลืม อธิบาย passive นะ passive ของมันนะ ทุกๆ 8 วินะครับ มันจะทำให้ช้างนะ ลบแบบยังไงอะ แบบเหมือน slow เลยพวกเนี้ย ลบเวลาติดนะฮะ สถานะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวยิงนี่ ผมว่าแม่งโหดมากเลยนะ โอเค เนี่ยเห็นว่าฟ้าๆเนี่ย มันจะวิ่งเร็วด้วยฮะมันจะ อะไร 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 <laughs> มีการหยอกเล่นนิดหน่อย ขอเลือดก่อน ไม่ต้องกลัวครับ เราค่อนข้างที่จะอึดอยู่นะฮะ นี่ก่อน ฮะ หมวกอย่างเนียนนะครับ ตัวนี้ฮะ นี่แน่
Great one dreams of oblivion.
An enemy has been defeated.
เอาเลยแวน นะ
Waiting is our strong suit. Oblivion!
An enemy has been defeated.
โอเคครับได้อย่างนั้นนะ
Enemy ultimate.
ต่างคนต่างเสียนะฮะ
Enemy double tap.
ถือว่าโอเคอยู่ครับ
Shut down.
นี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปแก๊งกับเพื่อนบ้างนะ เดี๋ยวเราลองวิ่งไปกลางดู โอ้โห เสียป้อมไปแล้วฮะ
Madness is mercy.
เราจะไปกลางดูนะฮะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มีการหยอกล้อนิดหน่อยนะ
Welcome us. Welcome eternity.
skill ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ
Chaos reigns!
มาสิโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มาเล่นในป้อมเลยวะ โคตรโหด
An enemy has been defeated.
อ้าว ซะงั้น
Your tower has been destroyed.
โอ้โห ป้อมแตกแล้วฮะ ไม่ไหว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ชิบหายแล้วแวนผม
Fear is the one true sense.
เดี๋ยวเราไปดันป้อมกันดีฝ่านะ สู้กับเขา1-1ไม่ไหวครับตอนนี้ นอกจากใช้ skill ลาดเอาละ
Your tower has been destroyed.
Waiting
Enemy ultimate.
is our strong suit.
มาแล้วครับโจมตี
Shut down. Ultimate.
อะไรเข้าวะ
Madness is mercy, my friend.
เนี่ย
Defeated an enemy.
เอาดิ เอาสิ นี่ผมไม่ได้ออกเป็นสายแท้งเลยฮะ
The Great One dreams of oblivion.
ค่อนข้างแรงอยู่นะเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น
Onslaught. Executed.
Welcome us. Welcome.
Your tower has been destroyed.
ค่อนข้างแรงอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
ต้องกลับโอ้โหยังโดนอีก
Has been defeated.
The void.
You have been defeated.
โดนดันป้อมอะ
Your tower has been destroyed.
เล่นไม่โหดก็ขออภัยด้วยนะครับ มาครับ เกิดแล้ววิ่งเลยครับ
Is the one true sense.
ใช้สกิลไปได้พี่เอ้ย
Chaos reigns!
เพื่อนกำลังโดน
Madness is mercy, my friend.
อย่ามาหยอง
Void Storm!
โอ้ยเจ็บนะเนี่ย
An ally has been defeated.
The Great One dreams of oblivion.
An enemy has been defeated.
โอ้ยยังเท่โอ้ยเกือบตายครับผมตีแรงมากไปวิ่งนะ
Welcome us. Welcome.
An ally has been defeated.
โอ้ย โดนมันนะ
Waiting is our strong suit.
An ally has been defeated.
เราต้องดันป้อมครับ
Madness is mercy, my friend.
เราจะไปดันป้อมเขานะเขารู้ป่ะเนี่ย
Fear is the one true sense.
An enemy has been defeated.
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ฮะ
An ally has been defeated.
มา
An ally has been defeated.
ระหว่างเพื่อนกำลังบวกนะแล้วก็เอามาแอบลอยป้อมมาคือผมว่าเขาคงรู้ตัวแหละ
Welcome us.
Your team has destroyed a
Welcome
มา
tower.
eternity.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย โหยแรงนะ
Enemy ultimate.
ต่อไปเรื่อยๆเอาสิเอาสิเป็นไงครับ จากผู้ถูกล่านะกลายเป็นคนล่าแทนนะตอนนี้ครับ มา เป็นไงครับของแรงแล้วฮะ
Your team has destroyed a tower.
เจ้า เพื่อนมาช่วยแล้ว เป็นไงไอ้หำ โอเคครับช้างเราเริ่มเกิดแล้ว
Fear is the one true sense. Chaos reigns!
เขาจะตามผมให้ได้เลย พี่ก็ skill แรงนะโอ้โหไม่ตายฮะตายแทนนะ
The void.
ถือว่าใช้ได้ อย่างน้อยก็
Ally has been defeated.
ได้เขาไป ป้อมหนึ่งนะ
An enemy has been defeated.
ต่อไปออกเกาะ ถอยถอย
Bloodbath. Enemy double tap.
ผมบอกให้เขาถอยไปแล้ว เป็นไงครับบอกแล้วครับช้าง skill ค่อนข้างแรงนะฮะ ตอนนี้ skill หนึ่งนะทำ damage ครับ804ประมาณ 1,400อะ
Welcome us.
ถือว่าแรงอยู่อะ
Eternity.
มา อะไร เป็นไงฮะ ค่อนข้างแรงอยู่นะ เราต้องไปเคลียร์ creep ก่อนนะ
Madness is mercy, my friend.
โอ้โห creep โคตรเยอะ โอ้ย
Oblivion!
ไปแล้วเพื่อนไปช่วยแล้วเพื่อน
Waiting is our strong
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy.
มาช้าดีฝ่าให้มาครับ
Double tap.
เป็นไงครับช้างสไตล์นี้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ฮะ
Great One dreams of oblivion.
เราจะไปเอาป้อมมัน มาผิดที่แล้วหนู ดูฮะ <laughs> เป็นไงครับ ยอนครับ skill ทีเดียวนี่
Has been defeated.
ถึงกับงงกันเลยทีเดียวครับ
Your team has destroyed.
นี่ครับ เวลาช้างเกิดฮะ จากทีมที่กำลังแพ้ ก็นะได้ฮะ นี่
Has destroyed a tower.
อะไร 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 ผิดคนแล้วหนู โอเค เป็นไงครับ ไปดันคีปกันก่อนฮะ ตู ปู มา จากที่ป้อมเราแตก ทีแรกเราเสียเปรียบครับ ตอนนี้ครับเรากำลังได้เปรียบอยู่ครับ เขาเผลอ เขาเผลอ แตก
Has destroyed a tower.
<laughs> เป็นไงครับ อย่า
Welcome us. Welcome eternity.
An enemy has been defeated.
โอ้ยตายครับ
Shut down.
ผมว่าเพื่อนคง ดันแตกแล้ว เป็นไงครับ ช้างสไตล์นี้ครับ skill ทีนึงนี่ มีร้องครับ โอ้โห ทีมเราอย่างโหดครับ นี่ ผมว่านะแล้วแหละ ชัวร์ป้าบ 100% เช็ดเค เป็นไงครับ ขนาดของยังไม่เต็มนะเนี่ย คิดดูถ้าเกิดของเต็มวันนี้อะ โห skill โดนทีนึงนี่ร้องกันเลยครับ เชด <laughs> ตัวแทงได้เมฆครับ เรามาดูครับ นี่ ก็เพิ่มเพื่อนมาได้นะ ไม่ต้อง ตีแรง ไม่ต้องอึดมากครับ ตัวนี้ครับ skill อย่างเดียวครับ โอเคก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้ครับ อยากให้เล่นตัวอะไรครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับ โอเค บ๊ายบายครับ